ครับกับสวัสดีนักตกปลาสายบันเทิงทุกท่านนะครับ วันนี้ผมซื้อรอกมาอีกแล้วอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นรอกอ่า Deukio นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า เอ เอฟ สามพัน นะครับ Deukio อ่า เอ เอฟ สามพัน เนาะก็คือเบอร์ สามพัน นะครับ ผมซื้อมาในราคา สองร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ มันถูกมากนะครับเนาะเดี๋ยวดูกันนะครับว่ามันจะ ดีขนาดไหนเนาะโอเค นะครับเดี๋ยวดูสเปคมันก่อนนะครับเนาะก็ผมซื้อเบอร์ สามพัน มาเนาะเบอร์ สามพัน นะครับ จุสายอ่า ศูนย์จุดสองศูนย์ ได้ สองร้อยแปดสิบ หลา นะครับ ก็คือประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ เหลือเฟือนะครับ ถ้าเบอร์ สองพัน ก็ได้ สองร้อยสี่สิบ ประมาณ สองร้อย เมตร ก็ เหลือเฟือนะครับกับการใช้บ้านเราเนาะ นะครับอ่าใช้ตก อ่าหน้าดินน่าจะดีนะครับ หรือตีเหยื่อปลอมอย่างนี้นะครับ แต่ทรงมันสวยมากนะครับ นี่ดู นะครับ แขนจับเป็นหนอบ แบบนี้ มันสวยมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นโลหะทั้งตัวเลย นะครับ ผมชอบมากเลยผมว่ามันสวยอะนะครับ แต่ลูกปืนไม่รู้กี่ลูกนะครับเนี่ยแต่ดูทรงแล้วน่าจะมีไม่กี่ลูกอะนะครับ เขียนแค่เขียนแค่ ball ball bearing นะครับเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่ามีลูกปืนกี่ลูกนะครับ น้ำหนักก็ไม่หนักมากนะครับ ถือว่าโอเค นะครับ น้ำหนักพอดีมือไม่หนักมากนะครับ เนาะอันนี้ผมซื้อเบอร์สามพันมานะครับผมผมอ่ะจะเอาไปตกอ่าไมโครจิกนะครับ ในทะเลแต่ แต่ด้วย <laughs> รอกราคาขนาดเนี้ยนะครับ มันถูกมากเนาะนี่รอบ ห้าจุดสอง ต่อหนึ่งนะครับ เหมาะมือมากนะครับ อ่า เบรกนะครับ ก็ผมดูแล้วน่าจะมีอาการเบรกกระเด้าแน่นอน <laughs> นะครับ อ่าแต่น่าจะใช้ดีนะนะครับอ่า เดี๋ยวดูก่อนว่าเบรกเขาเป็นยังไง ผมเคยใช้อ่า มาหลายตัวแล้ว Deukio นะครับ คือถ้าใช้ตกน้ำจืดอะผมยอมรับเลยว่าใช้ดีมากเมื่อเทียบกับราคา นะครับ อ่า อันนี้เป็น เบรกเขาเนาะเป็นผ้าเบรกนะครับ แล้วก็นี่เสียงกิ่งนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้ดีตรงที่ว่า คือสไตล์รอก รอกตีเหยื่อปลอมอะนะครับเนาะเสียงกิ่งมันจะไม่หักไงเป็นสปริงเด้งๆเนี่ยนะครับ อืมผมชอบมากเลยเสียงกิ่งแบบนี้ อ่า นะครับ สวยนะครับเนาะแต่ยังแต่ผมยังไม่ได้ลองใช้เดี๋ยวผมจะเอาไปลองตกไมโครจิกในทะเลเนาะนะครับทะเลที่แสมสารเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะไปแสมสาร อ่าลื่นดีนะครับเสียอย่างเดียวเนี่ย ไม่มีลูกปืน กันตีกลับนะครับถ้ามีลูกปืนกันตีกลับมันจะดีมากเลย นะครับอ่า แต่ว่าเอาไปตกหน้าดินเนี่ยนะครับผมซื้อเบอร์สามพันมานะครับมันก็ค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับ รอกทั่วไปนะครับเบอร์สามพันก็ถือว่าเล็กเลยนะครับที่ผมถืออยู่นี่เนาะ นะครับ ถ้าตกหน้าดินแนะนำไม่ซื้อสักเบอร์สี่พันเนาะนะครับตัวนี้เป็น เอ เอฟ เบอร์สามพันนะครับ แต่สวยนะครับน้ำหนักไม่หนักมากนะครับ กับราคาแค่นี้แนะนำเลยมือใหม่นะครับมือเก่าที่ชอบใช้แล้วทิ้งแบบผมเนี่ย นะครับผมเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ชอบใช้รอก ตัวไหนไม่ดีขว้างทิ้งหรือให้ชาวบ้านเขาไปหมดอะแล้วก็ซื้อใหม่ นะครับแต่ชอบใช้ของถูก นะครับ อ่า โอเคนะครับ สวยดีสวยดีนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปประกบกับเนี่ย พี เบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับสามร้อยเมตรน่าจะ น่าจะน่าจะโอเคกันนะครับ อ่า แต่สวยเบอร์สามพันนี่ผมผมเห็นครั้งแรกผมชอบใจเลยมันสวยมากนะครับแต่มันยังไม่รู้ว่าจะใช้ดีขนาดไหนเนาะแต่ด้วยราคาสองร้อยสี่สิบสามบาทอะนะครับ ผมว่ามันเกินคุ้มอะความจริงอะได้แค่แขนเนี่ยเอาแขนไปใส่รอกตัวอื่นนี่ก็คุ้มแล้วนะครับสองร้อยกว่าบาทเนี่ยแขนสวยมากนะครับ เป็นโลหะด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกเนาะตรงนี้เป็นโลหะ โลหะทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่พลาสติกกิ๊กก๊อกนะครับ อืมแต่รอกตัวนี้น่าจะมาจากจีนนะครับ แต่สวยเลยล่ะนะครับเนี่ยตัวนี้ อ่า โอเคนะครับลองหาซื้อใช้กันดูเนาะ อ่า Deukio นะครับ เอ เอฟ สามพัน ตัวที่ผมถืออยู่นะครับ ไม่ไม่ใหญ่มากนะครับสำหรับคนที่เอาไปตีเหยื่อปลอมเนี่ยนะครับสปิวเนี่ยเหมาะเลยเบอร์สองพัน สามพันเนี่ยกำลังสวยนะครับ ถ้าตีตกปลาช่อนเนาะตกปลาช่อนตกสปิวอะนะครับเบอร์สองพันกำลังสวย นะครับ อ่า โอเคฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้เนาะ นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมไปแสมสารนะครับเดี๋ยวลองดูผมจะเอาไปเล่นไมโครจิกนะครับกับรอกถูกๆเนี่ย นะครับ โอเคครับผม